โอเค ทีนี้จะเป็นถึงจุดที่เรียกอาจจะมองว่าเป็นดราม่าก็ได้นะครับ คือตัว Ubuntu เนี่ยมันจะมี ตัว Amazon คือคล้ายๆเป็นซอฟต์แวร์ คือถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ย เวลาที่เราพิมพ์นี้นะครับ แล้วเรา search อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันจะส่งไปที่ Amazon นะ แต่เหมือนรุ่นหลังๆเนี่ย เขาจะตั้งเอาไว้ ว่าไม่ให้ส่งโดย default แต่ถ้าเราต้องการที่จะส่งเนี่ย ก็ได้นะครับ การที่เราส่งไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันคล้ายๆมันเป็น Search Suggest ก็คือแบบมีคำแนะนำเกี่ยวกับการ search อย่างเช่นเราหาคำว่า แล็ปท็อปแบบนี้นะครับ Amazon ก็จะ search มาว่าเรามีแล็ปท็อปรุ่นไหนขายบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เราลองเปิดดู เราเข้าคลิกเข้าไปที่ Amazon ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้าไปที่เว็บของ Amazon พอเราล็อกอินอะไรก็ตามเนี่ย และเรามีการซื้ออะไรก็ตามในโดยการที่เราไปกดตัว Amazon ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ ทำการซื้อเนี่ย ทาง Ubuntu ก็จะได้เงินส่วนแบ่งนะครับ จากสินค้าที่เราซื้อ ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรมาก แล้วโอเคอยากจะสนับสนุนตัว Ubuntu เนี่ย ก็ซื้อผ่าน ทางนี้ได้นะครับ เขาก็ได้เงิน คือเราไม่ซื้อผ่านตรงนี้ เราก็จ่ายเท่าเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราซื้อผ่านปุ๊บเนี่ย Ubuntu ก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนั้นด้วย คือเขาไม่ได้มาคิดเพิ่มจากเรานะครับ เพียงแต่ว่า Amazon เนี่ย ก็คือจะจ่ายให้เป็นค่าโฆษณา นะครับ ก็ สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้ ซึ่งบางคนก็รู้สึกไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบตัวนี้ จะเอาออกทำยังไง การเอาตัวนี้ออกนี่ไม่ง่ายนะครับ สมมติเรา unlock ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังอยู่ ในนี้อยู่นะครับ ไปที่ซอฟต์แวร์เนี่ย มันก็ไม่มีให้เราลบนะ Amazon ตัวนี้ มันจะผูกติด อะไรเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างนะครับ อยู่ในนี้ คือถ้าเราลบออกเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราจะทำอะไรบางอย่างไม่ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นไปปรับค่าอะไรแบบนี้ไม่ได้ มันจะตั้ง เกี่ยวกับ security ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองดูตัว ผมจำไม่ได้นะครับ Ubuntu แล้วเราก็ ไม่มีเลยครับมันจำไม่ได้นะมันจะมีอยู่อันนึงที่ว่า ให้เราไปปรับได้นะครับว่าโอเคยอมให้มีการส่งข้อมูลออกไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว Amazon ตัวนี้นะครับ เราจะไม่เอาละเราจะไม่เอาคือไป unlock เฉยๆเนี่ยมันไม่ออกนะ ก็มันจะมีวิธีการเอาออกอยู่ Ubuntu remove Amazon ไม่ใช่นะมันจะมี วิธีการง่ายๆ Ubuntu Web App Common ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู sudo apt นี่นะครับในเว็บหน่อยเขาจะมี apt get อะไรแบบนี้ จริงๆแล้วใช้ apt เฉยๆก็ได้นะครับ หรือ apt get ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะไปพิมพ์ใหม่ให้มันยากนะ Web App Common ลบออกไป ยืนยันนะครับ enter โอเค ก็ออกไปแล้ว จะสังเกตว่าไอ้ตัว Unity Tweak Tool ออกไปด้วย ไม่ออกนะ ถ้าเป็นตัวเก่าเหมือนมันจะออก ออกไปด้วยนะครับ คือตัว Unity Tweak Tool เนี่ยมันไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องผูกติดกับตัว Amazon ด้วยนะครับ เหมือนกับว่ามันใช้ library ร่วมกันนะครับ ก็ถ้ากับคำแนะนำสำหรับผมก็คือว่า พอเราลงติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ลง Unity Tweak Tool เนี่ย ก่อนนะครับ แล้วเราก็ปรับแต่งของเราให้เหมาะสม แล้วเราก็ลบออก ไปเลยนะครับ ทั้ง Amazon แล้วก็ Unity Tweak Tool ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ จริงๆแล้วการปรับแต่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ Unity Tweak Tool ก็ได้นะครับ เราก็ใช้การปรับแต่งแบบ ผสมเอาก็ได้ เข้าไปที่ตัว อย่างเงี้ย Control Panel ไปปรับ ขนาดฟอนต์ขนาดไอคอนตรงนี้ แล้วเราก็จะปรับอันนี้ข้างบนข้างล่างเราก็ใช้ Command Line อย่างที่เราใช้ไปแล้วนะครับ ที่เราให้ดู กดลูกศรขึ้นนะครับ มันจะเป็นคำสั่งเก่า เนี่ยแล้วก็มา bottom แล้วก็มา left อะไรเงี้ยเอาเองก็ได้นะครับ แล้วไป กดค้นหาใน นั่นเองก็ได้สำหรับบางคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสที่จะไม่อยากจะให้ตัว Amazon แอปตัวนี้อยู่ในเครื่อง โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ไม่ชอบนะครับ ที่จะให้อยู่ ในเครื่อง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ซึ่งมันเคยมีประเด็นก่อนหน้านี้ว่ามีการเอาขโมยเอา keyword ของเราในการค้นหาเนี่ยไปให้เขาไปขายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยลบออกดีกว่า นะครับ